อะแฮมใครอยากรวยทางนี้ด่วนๆ วันนี้มาเปิดดวง ห้า ราศีที่ช่วงนี้ดวงเฮงสุดๆ ถูกหวยบ่อย เงินทองไหลมาเทมาแบบไม่ทันตั้งตัว ราศีแรกเมษพลังบวกมาเต็ม ซื้ออะไรก็ปัง ต่อมาพฤษภโชคลาภวิ่งเข้าใส่ถึงหน้าบ้านเลขที่บ้านให้โชค ราศีมิถุน เซนส์แรงเป็นพิเศษ ฟังเสียงกระซิบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดี ซื้อเลขนี้เลย ราศีสิงห์ดวงดาวหนุนนำทำอะไรก็รุ่งเรือง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และราศีสุดท้ายธนู มีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนโต ดวงเสี่ยงโชคโดดเด่นเป็นพิเศษ อย่ารอช้า ลองเสี่ยงโชคตามสไตล์ของตัวเองดูนะ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่กลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ แต่ย้ำก่อนนะ เล่นแต่พอดี อย่าให้เดือดร้อนตัวเองและคนรอบข้าง ขอให้ทุกคนโชคดี รวยๆ เฮงๆ นะจ๊ะ